หมดเร็วสุด
โอ
เหรอ
้
มันมันเป็นกระทบกระเทือนชีวิตคนหลายคนเนาะ
มันกระทบกระเทือนทุกศีลพี่
ข้างบนข้างล่างซ้ายขวาหน้าหลังนี่ไปหมดเลย
ถูกต้องมันกระทบกระเทือนทุกศีล
โอ
ด้วย
้
ใครลองผิดศีลข้อที่สามดูนะ เท่ากับว่าคุณน่ะทำผิดศีลทั้งห้าข้อเลย
อืมเพราะต้องโกหก
โอ้
ใช่ ต้องโกหก ต้องฆ่าสัตว์ไหม จริง ๆ แล้วการทำร้ายจิตใจคนอื่นก็เหมือนเป็นการฆ่าสัตว์โดยทางอ้อม ฆ่าคนตายทั้งเป็น
โอ
ภรร้ยาของคุณ
อืมอืม
ครอบครัวของคุณ การลักขโมย ขโมยเวลาค่ะ คุณขโมยเวลาสิ่งที่คุณจะต้องดูแลครอบครัวไปให้กับอีกคนนึงเขา
อืม
คุณขโมยเวลาการเสียพลังชีวิตของเขาที่ผู้หญิงคนนี้สมควรต้องไม่มีคนอื่น แล้วไม่มีครอบครัวที่ดี คุณกลับขโมยเวลาของเขา เพื่อด้วยส่วนตัวเองที่มีความเห็นแก่ตัว โกหกแน่นอนมีอยู่แล้ว ส่วนข้อสุดท้ายในเรื่องของสิ่งเสพติดสุราเมรัย บางทีการที่คุณลุ่มหลงเกินไป หรือว่าคุณสสนใจหรือว่าคุณเอาแต่เหมือนหมกมุ่นกับสิ่งตรงนี้ก็ถือว่าเป็นการ